ก็สืบเนื่องมาจากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืม ดูแปลกๆว่ะเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยผิดเกมนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอาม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 า ก็สืบเนื่องมาจาก <coughs> พี่เอกไลฟ์เมื่อวานที่เล่นโหมด สอง วี แปด ก็จะมาลองกันสักหน่อยแล้วกัน โอ้โห ป๊าด แปดคนสองฆาตกรอ่ะ แล้วเพื่อนผมมีไม่เยอะก็ คงเล่นไม่ได้หรอกต้องมาหาห้องนี้แหละ อ่ะแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะผม Raiken th เอง หรือเปิดตัวสกู โอ้โห ไอ้คลีมันไทยไม่ใช่ผู้ชายนี่หว่าคลีมันไทยแล้วมัน The Walking Dead นี่ โอ้ my god เห็นบอกจะมีแปดเครื่องปั่นไฟใช่ปะ เดี๋ยว เดี๋ยว perk อะไรกูเนี่ย อ๋อ perk มันอันนี้มันบังคับ แป๊บหนึ่งโอเคมา เดี๋ยวโบเล่น Roblox เล่นเกม ฮะ อันนี้โหมดสอง V V แปดเล่นอย่างนี้เหรอวะ What the fuck ไอ้เชี่ยกูเจอโปรเลย เอ้า เอ้า เชี่ยเล่นเน็ตกูเลยเว้ย เฮียได้คอนเทนต์เฉยเลยกู มา ที่พำนักของแม่อ๋อด่านนี้เหรอ เอ้ยปกติเว้ย เดี๋ยวกูจะหาเครื่องปั่นไฟยังไงเนี่ย อ๋อนี้โดดจุดโดดโอเคเพื่อน เดี๋ยว โอ้ยขอโทษ ขอโทษ เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จให้เสร็จ มันไวจริงวะ ไปแล้ว อะไรคือโบนัสพุ่งเงียบวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพื่อนโดนจับอ๋อมัน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน อ้าวไปไหนวะเพื่อน เฮ้ยกูงง เพื่อนใกล้ๆกูโดนอยู่ เพื่อนมาเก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 าก่อนเกาก่อน ไม่เกาก็ได้ ไม่มีใครซ้ำตู้เลยอ่ะ เกาเร็วเกาเร็วเกาเร็ว ฆาตกรอยู่นู่น เอ้ย มีเพื่อนตรงนู้น ตรงนี้ก็มีไอ้เหี้ยตรงนั้นไม่จุดใหม่ เกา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  ตัวอะไรอ่ะอ้าวอ้าวโอ้โหวันช็อตเลยเหรอ สวยเพื่อน ว่า ไม่แขวนได้เลย จะมาเพื่อนมัน ใครเปิดกล่องแบบว่านะ ครับ โบนัสพุ่งเงียบวะ เอาวะ แล้วคือบอลน้ำพูดเงี้ยวะ โอ้เฉียดมันไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำมันไม่ได้ทำมา วาย อ้ายกูไม่เป็น สัตว์เอ้ย เฮียกูเล่นอะไรกูเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้โห โอ้ยเรียบร้อยตายแล้ว ไม่เป็นไร ทำประโยชน์ได้มากสุดแล้ว อ่าอีกสักเกมอีกสักเกมอ่ะแถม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  อยากชนะยังไม่อยากตาย อีกสักเกมอ่ะ อืม โอ้โห เสร็จเลยเสร็จเลยเพื่อน เอ้ย โอ้ยมันรู้ได้ไงว่ากูปั่นอยู่วะ ไอ้เชี่ยกูว่ากูกดเข้าตู้แล้วนะ สกอร์โหดวะรอบนี้ เฮีย ไปโดนละ โอ้โห เร็ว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  โอ้ย วางมาเลย สรุปไก่ก็ขายบอกว่า ยังไล่เพื่อนอีกอะ โอ้โห เดี๋ยว สำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วกันรอบหน้าเจอกันใหม่ ผมไม่ยอมแพ้แค่นี้หรอกสวัสดีครับ